บริจาค ค่าทนายลุงพลถ้ามีเรื่องนี้แสดงว่าคุณต้องเคลียร์ ว่าได้กี่บาทกี่สตังค์ถ้าสมมติว่าตกลง2 ล้าน ถึง2 ล้านหรือยัง4 เดือนนี้ถึง2 ล้านหรือยัง กระจอกลุงพลกระจอกขนาดนั้นเลยว่า บอก FC ช่วย4 เดือนได้แค่200,000เนี่ยผมถามว่าใช่หรือไม่ ผมก็พูดว่าลุงพล รับบริจาคเพื่อสร้างองค์ปู่3 วันได้1.3 ล้าน ถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่รับค่าจ้างนะทำไมคุณไม่รีบบอก แล้วก็รีบยุติการรับบริจาคต่อทำไมปล่อยให้ถึง4 เดือน ถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่รับเงิน4 เดือน เขาถึงบอกหรือว่า1 ปีเขาถึงบอก เอาให้มันเคลียร์ เอาให้มันเคลียร์ หรือมีการบอกว่า เงินที่เข้ามูลนิธิเป็นการกุศลนะ ตอนคุณประกาศและสมัคร ตอนคุณประกาศให้เขาบีบหัวใจให้เขา เอาเงินโอนให้เนี่ยทำไมคุณไม่บอกว่า ทนายเขาไม่รับนะคะแต่ว่ามี บัญชีนะคะ มีบัญชีมูลนิธินะคะใครจะทำบุญใครจะทำบุญโอนเข้านะคะ ใครจะทำบุญโอนเข้านะคะทนายไม่รับนะแต่ว่าถ้าใครจะทำบุญช่วยนะคะทำไมไม่บอกแบบนี้ ทำไมไม่บอกแบบนี้ คนที่พูดไม่เคลียร์ ให้เขากลับมาเคลียร์ซะ หนึ่งคุณเอาชื่อลุงพลมาประกาศว่าช่วยเหลือใครจะโอนเงิน ช่วยค่าทนายลุงพล ได้ทำไหมถ้าได้ทำแสดงว่า คุณสร้างแรงจูงใจให้คนโอนไปเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วคุณมาบอกจู่ๆคุณมาบอกว่า อย่าบอกความจริงนะคะทนายเขาไม่รับเงินนะคะแล้วเงินอยู่ไหน4 เดือนเงินอยู่ไหน เงิน1 บาทเข้าบัญชีคุณก็ต้องบอกว่า1 บาทนะคะ1 บาทจะเอาไหมคะจะเอาไหมทุกคนครับเงิน1 บาทในบัญชีที่บริจาค4 เดือนเนี่ย พวกดิฉันขอเอาเงินนั้นไปให้ลูกลุงพลนะคะเมื่อทนายไม่รับทำไมไม่บอกหรือ ทุกคนคะเงิน1 บาทที่อยู่ในบัญชีเนี่ยถือว่าทำบุญใช่ไหมคะคุณต้องเคลียร์ คุณต้องเคลียร์ ปัญหาคือ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ผมก็บอกนะเนี่ยผมก็ พานักเรียนของผมเนี่ยคิดเครื่องคิดเลขไปแล้วเนี่ย ถ้า4 เดือนบอกว่า ได้เงินแค่นั้นผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ดีนะลุงพลเขารับบริจาคก่อนนี้ เพื่อทำ พญานาค มันก็เลยเป็นตัวหลักให้เราเทียบเคียงได้ไง ถ้าลุงพลไม่รับบริจาคตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเทียบเคียงครับ4 เดือนได้100,000ก็ว่าได้ครับ โอ้ขอโทษนะครับ ตั้งแต่เรารับ ช่วยกันบริจาคค่าทนายลุงพลนะครับ4 เดือน ขอโทษนะครับได้แค่200,000เนี่ย พวกเราก็ต้องเชื่อครับเพราะมันไม่มีอะไรเปรียบเทียบ อันนี้ผมพูดตามหลักความจริงถ้าใครฟังนะครับผมไม่เคยไปทำให้ใครเสียหายแต่ผมเทียบหลักให้เห็น ผมจะหาเงินคืนลูกลุงพลด้วยซ้ำ มีการนำชื่อลุงพลไปประกาศจริง แล้วคุณบอกว่าตกลง3 ล้านแต่เหลือ2 ล้านนั่นคือ เป็นหลักฐานว่ามีการยอมรับว่า มีคนว่าจ้าง ให้ทำของให้และมีคนรับว่าจะทำของให้ แล้วตกลงกัน ถ้าคุณบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วก็จะไม่มีบัญชีมาประกาศ ถ้ามีการตกลงกันแล้วบอกผมไม่เอาบัญชีต้องมีประกาศ คุณก็ไม่ต้องเอา คำว่าบริจาค ค่าทนายลุงพลพร้อมบัญชีจะไม่เกิดขึ้น จะไม่เกิดขึ้น มีใครฟังผมแล้วเกลียดผมไหมเนี่ย มีใครฟังผมแล้วเกลียดผมไหมครับ ถ้าคุณไปชอบใครคนใดคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่ ผมเนี่ย ผมพูดอย่างนี้คุณเกลียดผมไหม ผมพูดผิดไหม ผมพูดอยู่ในหลักไหม ผมเมาไหมที่ผมพูดเนี่ยผมเมาไหม เอาให้ชัดนะ